สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP ครับเจอกันกับผมในคลิปนี้มาช้านิดนึงนะครับในส่วนของการคุยกันนะครับหลังการฝึกซ้อมรอบแรกช่วงสายๆนะฮะ MotoGP ที่คาตาลุญญาเซอร์กิตในบาร์เซโลนาสเปนนะครับดินฟ้าอากาศก็ถือว่าเป็นใจนะครับไม่มีฝนไม่มีอะไรลงมาก็จริงแต่อุณหภูมิค่อนข้างต่ำฮะอุณหภูมิอากาศทั่วไปนั้นอยู่แค่ 13 องศานะครับโอ้โหเย็นจะเยือกเลยเนาะแล้วก็อุณหภูมิพื้น track อยู่ประมาณ 14 องศาถือว่าค่อนข้างต่ำกันเลยทีเดียวนะฮะทุกคนเรามีนัดกันนะครับใครที่จะไปลอยกระทงไปทำภารกิจจะไปปาร์ตี้ไปฉลองในประเพณีในกิจกรรมในค่ำคืนนี้นะฮะอย่าลืมนะครับ3 ทุ่มเนี่ยจะมีรอบการฝึกซ้อมก็คือรอบ PR 1 ชั่วโมงครับ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มเนี่ยจะเป็นการตัดสินคัดเลือกเข้า Q2 นะ10 คันแรกจะเป็นใครใครจะร่วงเข้าไปใน Q1 ก็มารอลุ้นกันได้นะครับสปอร์ตทีวี2นะครับแล้วก็ TNT Sport 2 รับหน้าที่ในสุดสัปดาห์นี้นะฮะส่วน PPTV HD 36 จะเข้ารายการในพรุ่งนี้ ก็คือถ้าเป็นพรุ่งนี้วันเสาร์ก็ 2 ทุ่ม 15 เป็นต้นไปครับ ถ้าเป็นวันอาทิตย์รอบแข่งขันก็จะเป็น 18 นาฬิกานะครับ6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะก็รับชมได้ 3 ช่องทางตามที่แจ้งกันไปเนาะ นะครับก็คาตาลุญญานะฮะผมจำได้ว่ายังไม่ได้ทำความรู้จักสนามแต่ก็แหมนะฮะในการแข่งขันรอบที่แล้วพฤษภาคมเนี่ยก็อาจจะมีคลิปแนวนี้นะครับข้อมูลแล้วสนามคร่าวๆแล้วกันนะที่นี่ก็เป็นสนามที่มีความยาวอยู่ 4.6 กิโลเมตรครับถือว่ากำลังพอดีนะฮะอยู่ระหว่าง 4 กว่าถึง 5 เนี่ยไม่สั้นไม่ยาวฮะ แต่นะครับก็มีความกว้างของ track แค่ 12 เมตรถือว่า แคบครับนะถือว่าแคบนะครับ 12 เมตรเนี่ยนะแต่ทางตรงยาวฮะทางตรงเนี่ยยาวถึง 1,047 เมตรนะครับ เป็นสนามวนขวาปกติครับวิ่งตามเข็มนาฬิกาวิ่งจากฝั่งซ้ายวนไปฝั่งขวาฮะดังนั้นโค้งขวาก็จะเยอะกว่าก็คือมี 8 โค้งครับ และก็โค้งซ้ายก็จะมีอยู่ 6 โค้ง เป็นสนามที่เรียกว่าก็จะต้องมีเนินนะครับได้ขึ้นหน่อยนึง slope ชันบ้างนะครับตาม ปกติของแล้วสนามทั่วๆไปแต่ไม่ถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับไม่ได้บอกว่าแบบว่าโหดร้ายเหมือนกับที่โปรตุเกสหรือว่าที่อเมริกานะครับ ก็พอดิบพอดีนะครับมีเนินได้ขึ้นให้ลงกันไปนะฮะ นะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใครเร็วที่สุดในรอบเช้ารอบสายๆนะครับก็คือรอบ FP1 นะซึ่งเป็นการฝึกซ้อม 45 นาทีเนี่ยนะโอ้เซอร์ไพรส์มากครับ Takaaki Nakagami นะฮะสมกับที่เป็นสนามโปรดของเจ้าตัวล่ะก็ซ้อมมาดีครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบนานมากเลยนะฮะผมจำไม่ได้นะครับว่าเขา ฝึกซ้อมนี่เขาขึ้นหัวแถวเนี่ยมาล่าสุดนี้เมื่อไหร่กันแน่ใครจำได้มาทวนความจำให้ผมหน่อยนะ เร็วที่สุดนะครับแล้วก็คันที่2เปโดรคอสตาครับคันที่3อเล็กซ์มาเกส คันที่ 4 แบรดบินเดอร์ คันที่ 5 Jorge Martin คันที่ 6 เอเนบาสติลินีคันที่ 7 ฟรานเชสโกบัญญายาคันที่ 8 มาร์วริวินยาเลส คันที่ 9 แจ็คมิลเลอร์ คันที่ 10 มาร์คมาเคส คันที่ 11 ฟาบิโอ ควาตาโรโร คันที่ 12 ลูก้า มารินี คันที่ 13 ฟรังโก มอร์บิเดลี่ คันที่ 14 อเลส เอสปาการโร คันที่ 15 โยฮันซาโก คันที่ 16 มาโกเบเชกี คันที่ 17 อเล็กซ์ ลินส์ คันที่ 18 ออกุสโต เฟอร์นันเดส คันที่ 19 จอห์นเมีย คันที่ 20 มิเคลเพียโร คันที่ 21 มิเกล โอลิเวล่า คันที่ 22 ราอูล เฟอร์นันเดส และคันที่ 23 สเตฟาน บาเดลครับ นักแข่งที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูในชื่อเสียงเรียงนามนะครับ อย่างหมายเลข 51 นะครับ มิเคลเพียโรลงทำหน้าที่แทนดิกเกียร์นะครับในทีม VR46 บทบาทหน้าที่เขาคือเป็นนักขับทดสอบของดูคาตินะฮะเขาลงในคราวนี้ก็คือไม่ใช่ว่าเป็น wild card อะไรนะฮะคือดูคาติเขาไม่ได้สิทธิ์ wild card ครับ แต่เขาลงแทนก็เลยลงได้ครับ มีนักแข่งของทีมไหนทีมใดเนี่ยบาดเจ็บก็สามารถที่จะทดแทนได้เนาะส่วนคนที่ได้สิทธิ์ wild card มีอยู่คนเดียวครับ หมายเลข 6 นะฮะสเตฟานบราเดลนะครับ ก็ลงเก็บข้อมูลช่วย Honda นะฮะด้วยสีรถอู่นะฮะ สีรถมีนัยยะอะไรหรือเปล่านะครับHonda ปีหน้าจะออกแนวนี้หรือเปล่าไม่รู้สีแบบว่าค่อนข้างจะโดดเด่นครับ ทุกคนครับตามที่ผมได้บอกไปนะฮะว่าสนามมันค่อนข้างจะพื้นเย็นมากๆนะครับแค่ 14 องศาเนี่ยทั้งเย็นทั้งลื่น ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเวลามันถึงช้ากว่าสถิติเดิม ช้ากว่าสถิติสนามเนี่ยพอสมควร พอสมควรขนาดไหนฮะประมาณ 2 วินาทีกว่าๆครับ คนที่เร็วที่เป็นสถิติสนามในช่วงพฤษภาคมนี่ก็คือ เป็น best pole นะฮะเป็น all time lap record เนี่ยเป็น Alex Espargaro เนี่ย 138.1 นะฮะจุด19 ในขณะที่เร็วที่สุดของ Nakagami ในวันนี้ 140.50 เห็นไหมฮะ ประมาณ 2 วินาทีหน่อยๆเลยทีเดียวครับ เวลาเนี่ยยังช้ากว่า best race lap ของเปโดร อคอสตาเสียด้วยซ้ำนะฮะ เห็นปะฮะ เอานะครับ ก็มาดูที่ทางตรงยาว 1,047 เมตรเนี่ยกด top speed กันแหลกลานแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นใจนะ ก็คือ ในส่วนของโค้งสุดท้ายนะครับ โค้งที่ 14 เนี่ยถือว่าเป็นโค้งยาวนะฮะโค้งขวายาวๆ ซึ่งก็ไม่จำเป็นต้องได้เบรกหนักอะไรมากมายนักเลยนะครับ มันจะส่งผลพอดีเลยนะครับ กับการที่ออกจากโค้งแล้วก็อัดกันได้เต็มที่เนี่ยนะฮะ แต่ก็จะมาเจอ chicane 1-2 เนี่ย ดังนั้นนะครับนักแข่งทุกคนก็จะบิดกันมาอยู่ที่ประมาณ 350 บวกลบครับ เร็วที่สุดในวันนี้เป็นแบรดบินเดอร์ครับ KTM RC16 ครับซัดมาทั้งหมด 356.4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตามมาด้วยเปโดรคอสตาแหม KTM นี่แรงจริงนะครับในทางตรงนี่ไม่เถียงเลยนะ แทบจะทุกสนามนะครับเหมา top speed สูงสุดตลอดเลยฮะ แล้วก็คันอย่างต่อมาก็ 354 นี่ก็จะเป็นมอร์บิเดลี่เป็น RS Espargaro เป็นเอเนบาสนี่เป็นแจ็คมิลเลอร์นะครับ 52 53 ตามมานะครับ แล้วก็ คนที่ช้าที่สุดนะครับในวันนี้เป็นมิเคลเพียโรนะฮะดูคาติหมายเลข 51 343 ครับ นาคากามิผู้ที่กดเวลาหัวแถวนะครับก็ top speed มา 345 ครับ ยามาฮ่าเป็นยังไงยามาฮ่านั้นควาตาโรอยู่ในช่วงกลางๆนะครับ 350.6 ก็เรียกว่าตามหลังอยู่ประมาณ 5-6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Honda เป็นยังไงฮะ top speed Honda ก็ ซาโก้จะกดมาประมาณ 349 ก็ประมาณ 7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่ต้อง คิดอะไรกันให้มากนะครับ top speed ก็ไม่ใช่สิ่งที่เป็นที่สุดของเวลาต่อรอบใช่ไหม ทีนี้มาดูนะครับว่าใน 1 สนามเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น4 sector นะครับ <coughs> ว่าเวลามันจะออกมายังไงกันนะครับใครเร็วที่สุดในแต่ละ sector ครับ เอาเป็น sector แรกนะครับ sector แรกก็จะอยู่ระหว่างนะครับก็ สุดทางตรงมาเลยนะช่วงทางตรงนั่นแหละนะครับช่วงทางตรงผ่านหน้าเส้นชัยมาก็จะผ่าน chicane โค้ง 1-2 นะฮะ ตรงนี้จะโค้งน้อยนะครับก็เอกลักษณ์ก็คือทางตรงยาวนะฮะแล้วก็มารองรับด้วย chicane นะครับอันนี้คนที่เร็วที่สุดใน sector แรกคือเปโดรอาคอสตาแบรดบินเดลนะ2 KTM เหมาครับแล้วก็อเล็กซ์มาเคสมาร์คมาเคสนะครับแล้วก็มาริวินยาเลสครับช้าที่สุดก็คือ จอห์นเมียนะครับมิเคลเพีโรแล้วก็สเตฟานบราเดลครับ มาใน sector ที่2นะครับจะอยู่ในระหว่างโค้ง3ยาวๆเลยนะครับแล้วก็ ยืดมาเป็นโค้ง hairpin โค้งยูเทิร์นแบบยาวๆโค้งที่4นะฮะแล้วก็หักศอกในโค้งที่5แล้วก็โค้งความเร็วสูงในโค้งที่6ครับอันนี้โค้งจะเยอะนิดนึงนะครับสำหรับ sector ที่2เนี่ย คนที่เร็วที่สุดก็คือนาคากามินะครับอเล็กซ์มาเกสแบรดบินเดอร์มาร์วินยาเลส Jorge Martin ครับ ช้าที่สุดก็คือเป็นโอลิเวล่าสเตฟานบาเดลนะครับราอูล เฟร์นันเดสฮะ แล้วก็มาใน sector ที่3นะครับอันนี้ก็จะเข้าสู่ chicane ในโค้งที่ 7-8 ทางตรงยืดมาหน่อยนึงฮะแล้วก็เป็นโค้งยาวๆโค้งที่9แล้วก็มีทางตรงให้เหยียดนะครับพอประมาณนะครับ200 กว่าๆได้สบายโค้งที่9นะครับมา10เนี่ยอันนี้จะเป็น sector ที่3นะครับก็เร็วที่สุดกลายเป็นนาคากามิกลายเป็นมาร์คมาเกสกลายเป็นอเล็กซ์มาเกสกลายเป็นอาคอสตาบินเดอร์ครับแล้วก็ช้าสุดเป็นโยฮันซาโกเป็นบราเดลเป็นราอูล เฟร์นันเดสครับ sector สุดท้าย sector ที่4โค้งเยอะมากเลยนะครับมาเจอโค้งที่10เรียกว่าเขาวงกตเลยนะตรงนี้นะครับลักษณะของวนซ้ายวนขวาเลยนะฮะโค้งที่10โค้งที่11 12เป็น chicane แบบยาวๆมานะครับแล้วก็13มีทางตรงให้ยืดนะครับแล้วก็มาเป็นโค้งที่14ยาวๆเนี่ยนะฮะคนที่เร็วที่สุดใน sector สุดท้ายก็คือนาคากามินะฮะแล้วก็โยฮันซาโก้เพิ่งจะช้าสุดใน sector 3ครับแต่มาเร็วต้นๆใน sector ที่4เอ๊ะยังไง แล้วก็ จอห์นเมียนะครับแล้วก็มายังไงฮะฮอนด้านะครับรู้สึกว่า Honda จะมาดีใน sector สุดท้ายนะครับทุกคนจำช่วยกันนะฮะ sector สุดท้ายมันมีอะไรดีนะ sector สุดท้ายเนี่ยก็คือมีโค้งที่ค่อนข้างคดเคี้ยวนะครับวกซ้ายวนขวาที นะครับแล้วก็เป็นโค้งยาวๆนะครับ13 14เข้าทาง RC 213V นะครับช้าสุดเป็นโอลิเวล่าเป็นราอูล เฟอร์นันเดสและก็สเตฟานบราเดลกันนะฮะทุกคนอันนะครับนี่ก็คือเป็น เวลาตัวเลขคร่าวๆนะครับที่ออกมาในตรงนี้นะครับมันมีเหตุเขาเรียกว่าเหตุหวาดเสียวอยู่ในการลงสนามไปแค่ไม่กี่รอบเนี่ยเมื่อ2หนุ่มจากแก๊สแก๊สนะครับอัลกุโซ เฟร์นันเดสก็ไป ปะทะกันเองนะครับไปเบียดกันล้มนะฮะกับเปโดรคอสตาก็หวาดเสียวเหมือนกันแต่ท้ายที่สุดแล้วนักแข่งทั้งคู่ก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับก็วิ่งเข้า pit ไปเปลี่ยนรถแล้วก็ลงมาฝึกซ้อมกันต่อได้นะครับแล้วก็ฟรานเชโกบัญญาย่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ ล้มมันก็ดูเหมือน มันก็เมนเมนะครับระหว่างจังหวะวิ่งตามมาร์ควินยาเลสเนี่ยอาจจะเหมือน จะกดเบรกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอยู่ๆก็ล้มไปเหมือนกันนะฮะแต่ก็ไม่ได้ว่ามีอะไรที่บาดเจ็บหรือว่าดราม่าอะไรกันนะครับทุกคนแต่กรณีของเปโดรกับทางเฟอร์นันเดสนั้นถึงขั้นตีธงแดงครับเพราะว่าชิ้นส่วนรถนี่กระจายกันเกลื่อนเลยนะฮะ บางท่านบอกว่าหูนะฮะ นี่แค่ FP1 นี่ก็ธงแดงแล้วหรือใช่ไหมครับนี่มันเป็นส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า ก็ภาวนานะครับไม่อยากที่จะให้มีอุบัติเหตุที่ร้ายแรงอะไรนะครับทุกคนก็หวังว่านะครับในช่วงบ่ายๆนะครับเวลาบ้านเราก็จะประมาณ 3 ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยนะฮะหวังว่าแดดจะโผล่มาแรงกว่านี้หน่อยนะครับให้อุณหภูมิพื้น track เนี่ยอย่างน้อยๆมันทะลุ 20 องศาขึ้นไปหน่อยนะครับเพราะว่าเห็นแล้วก็นักแข่งก็พยายามจะควบคุมรถเต็มที่นะครับมันเลยทำให้ตัวเลขเวลาค่อนข้างจะห่างจากเวลาเดิมพอสมควรนั่นก็เพราะว่ามันเย็นนะฮะมันเย็นมากที่นี่มันลื่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยยิ่งมาเจอความเย็นอย่างนี้เข้าไปอีกเนี่ยก็นะฮะมันก็คงจะต้องแบบว่าค่อยๆไปนะครับค่อยๆเป็นไปนะมารอดูกันนะฮะว่าใน1ชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาสำคัญโดยเฉพาะนะครับฟรานเชโกบัญญาย่ากับ Jorge Martin ผู้ซึ่งจะลุ้นแชมป์โลกกันในตอนนี้เนี่ยคือจะพลาดไม่ได้นะครับถ้าใครพลาดหลุดลงไปใน Q1 เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นมาง่ายๆนะผมจะบอกให้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า ในสนามมันลื่นแบบนี้ทุกคนได้เห็นใช่ไหมครับว่าบางท่านอาจจะงงให้พี่ปุ้ยครับ Nakagami มายังไงล่ะนั่นน่ะสิฮะมายังไงครับก็มันพร้อมที่จะเปลี่ยนอะไรก็ได้นะทุกคนอยากจะบอกไว้เลยนะฮะมันพร้อมที่จะเอ๊ะทำไมคนนี้ถึงพลาดล่ะเอ๊ะทำไมคนนี้ถึงทำดีถึงเซอร์ไพรส์ได้นั่นก็เพราะว่าการยึดเกาะมันค่อนข้างต่ำสนามมันอุณหภูมิต่ำแล้วก็เรื่องของ ความลื่นมันก็จะมีเป็นทุนเดิมแล้วมันบวกกับความเย็นเข้าไปนี่มันยิ่งจะเพิ่มนะครับทำให้ล้อทำให้ยางมันไม่ค่อยเกาะนะฮะผมก็เลยอยากให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นไปสัก 4-5 องศาหรือว่าจะสูงกว่านั้นได้ยิ่งดีนะครับมันอาจจะได้ดูหน่อยนะฮะว่าตัวเลขเวลานี่มันจะออกมายังไงเพราะว่าเท่าที่ดู2วิกว่ามัน ไม่ใช่น้อยนะครับกับส่วนต่างเนี่ย นะพอมาเจอช่วงนี้ใดๆแล้วก็ตามเรื่องฝนเรื่องของอะไรแหละไม่อยากให้มีครับอยากให้สู้กันแบบสนุกนะครับด้วยสนามแห้งๆด้วยยางสลิกจะดีกว่ากันนะครับย้ำนะครับสัปดาห์นี้เป็นสปอร์ตทีวี2นะครับแล้วก็ TNT Sport 2นะช่องทางออนไลน์ครับรับชมได้นะแต่ถ้าจะเป็นหน้าจอทีวี PPTV HD 36จะเป็นพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็ วันอาทิตย์นะครับทุกคนย้ำนะครับใครจะไปเที่ยวงานก็ขอให้ happy นะครับขอให้มีความสุขนะครับใครที่ มีคู่ก็โอเคนะครับประเสริฐที่สุดแล้วเราได้ลอยคู่กับแฟนคู่กับครอบครัวคู่กับอะไรนะครับหรือใครที่ไม่มีคู่จะไปลอยคนเดียวก็อย่ามองว่ามันเป็นความโชคร้ายอย่ามองว่ามันเป็นปมด้อยอะไรนะจะลอยกับใครก็ตามนะฮะก็ไม่ถือว่าสำคัญในตรงนั้นหรอกนะฮะผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยก็คือไม่อยากให้มองว่ามันจะต้องมาซีเรียสเป็นปัญหาใหญ่กับชีวิตนะครับก็ฝากไว้ให้คิดสักนิดนึงนะทุกคน4 ทุ่มกว่าๆนะครับผมก็คงจะมาไลฟ์สดผมไม่มั่นใจว่าจะเป็น YouTube ที่นี่หรือจะเป็น Facebook Fanpage นะยังไงก็ติดตามนะครับเช็คกับผมได้นะครับ4 ทุ่มกว่าๆเนี่ยผมโผล่มาที่นี่หรือเปล่าเพราะว่าจะให้ทำคลิปน่าจะไม่ทันคิดว่านะหรือยังไงเดี๋ยวต้องรอดูนะครับอาจจะไปลอยกระทงเสร็จแล้วกลับมาหรือยังไงก็ลองมาฟังกันได้นะครับเพราะว่าน่าจะมีอะไรต้องได้คุยกันเนี่ยเยอะและก็ยาวนานกว่านี้แน่ๆนะครับกับรอบ PR ในรอบบ่ายที่คาตาลุญญากันแล้วค่อยเจอกันทุกคนนะครับขอให้มีความสุขในวันลอยกระทงอีกครั้งหนึ่งสวัสดีทุกคนครับ